สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 18 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกรีซซูเปอร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเลเมียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาริส ซาโลนิก้าคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเลเมียนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการกรีซซูเปอร์ลีกนัดนั้นนะครับเลเมียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาริส ซาโลนิก้าผลคือเลเมียเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลเมียนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 7 และแพ้ 6 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลเมียนะครับอยู่ที่รายการกรีซซูเปอร์ลีกนัดนั้นนะครับเลเมียบุกไปเยือนทางด้านโดนิกอสผลคือเลเมียบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอาริส ซาโลนิก้านะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 7 และแพ้ 6 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอาริส ซาโลนิก้านะครับอยู่ที่รายการกรีซซูเปอร์ลีกนัดนั้นนะครับอาริส ซาโลนิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอพอลลอนสมายนิสผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นทางทีมเยือนอย่างอาริส ซาโลนิก้าสามารถทำได้ดีกว่าวันนี้จากการที่อาริส ซาโลนิก้าต้องบุกมาเยือนทางด้านเลเมียผมมีความมั่นใจว่าทางเจ้าบ้านอย่างเลเมียสามารถเปิดบ้านชนะทางอาริส ซาโลนิก้าได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการโรมาเนียลีกาวัน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโบโตซานี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชินเดียทาโกวิสเต้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการโรมาเนียลีกาวันนัดนั้นนะครับชินเดียทาโกวิสเต้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโตซานี่ผลคือโบโตซานี่บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์2-3 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่นะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 4 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่นะครับอยู่ที่รายการโรมาเนียลิก้าวันนัดนั้นนะครับโบโตซานี่บุกไปเยือนทางด้าน FC คินชินิผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างชินเดียทาโกวิสเต้นะครับ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 8 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างชินเดียทาโกวิสเต้นะครับอยู่ที่รายการโรมาเนียลิก้าวันนัดนั้นนะครับชินเดียทาโกวิสเต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเตอัวบูคาเรสต์ผลคือชินเดียทาโกวิสเต้เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ซึ่ง 4 เกมนั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ วันนี้จากการที่โบโตซานี่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชินเดียทาโกวิสเต้ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าโบโตซานี่เปิดบ้านเสมอทางชินเดียทาโกวิสเต้ไปได้ด้วยสกอร์1-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการโปแลนด์ซูเปอร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสตอลเมียเลสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาเกลบี้ลูบินคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างสตอลเมียเลสนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการโปแลนด์ซูเปอร์ลีกนัดนั้นนะครับสตอลเมียเลสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาเกลบี้ลูบินผลคือซาเกลบี้ลูบินบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตอลเมเลสนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 7 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตอลเมเลสนะครับ อยู่ที่รายการโปแลนด์ซูเปอร์ลีก นัดนั้นนะครับสตอลเมเลสบุกไปเยือนทางด้านคาโคเวียคาคอฟผลคือเสมอกันไป 3-3 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสกิลวี่ลูบินนะครับ พวกเขาชนะ 9 เสมอ 3 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสเกลบี้ลูบินนะครับ อยู่ที่รายการโปแลนด์ซูเปอร์ลีก นัดนั้นนะครับสเกลบี้ลูบินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจาเจียโลเนียบีลิสต็อก ผลคือสเกลบี้ลูบินเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่ง 2 เกมนั้นนะครับทางเจ้าบ้านอย่างสตอมเมียเลสไม่สามารถชนะได้เลย วันนี้จากการที่สตอมเมียเลสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาเกลบี้ลูบิน ผมยังมีความมั่นใจในทีมเยือนอย่างสเกลบี้ลูบินครับผม วันนี้ผมจึงขอฟันธงว่าสเกลบี้ลูบินสามารถบุกมาชนะทางสตอมเมียเลสได้ด้วยสกอร์0-1 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ